กันอายแค่อยากขอ อยากงามหลายลาคนเป็นผัวบ่ได้สิตายแล้วล่ะ งามพอปานนางฟ้าขากลายน้องลาหัวใจอาย ขึ้นนำเจ้าคนไข้หูบ่น้องลาคนเป็นผัวบ่ได้เพราะใจสิขาดคือจังฟ้าผ่าลงกลางเอิกซ้าย เจ็บคักลายลงหักแฟนเพิ่น ขออนุญาตทดสอบระบบเสียงครับเดี๋ยวผลงานเพลงครับอย่างงามหลายล่ะครับของคุณโอ๊ตสุภกิจต้นแก้ว ผลงานเพลงใหม่ล่าสุดในช่วงนี้ครับ ท่านเทวดาผู้เพิ่นปั่นแต่ง เป็นอย่างคือจังบ่แบ่งแยกเจ้ากับเขาจับเฮาคู่กัน อายสิทำใจคงได้แค่ฝันบ่เป็นหยัง ก่อนจากกันอายแค่อยากขอ อยากงามหลายลาคนเป็นผัวบ่ได้สิตายแล้วลางามพอป่านนางฟ้าคักหลายน้องลาหัวใจอาย ขึ้นนำเจ้าคนไข้หูบ่น้องลาคนเป็นผัวบ่ได้เพราะใจสิขาดคือจังฟ้าผ่าลงกลางเอิกซ้าย เจ็บคักลายอยากงามลายลาคนเป็นผัวบ่ได้สิตายแล้วลางามพอป่านนางฟ้าคักลายน้องลาหัวใจอายขึ้นนำเจ้าคนไข้หูบ่น้องลาคนเป็นผัวบ่ได้เพราะใจสิขาดคือจังฟ้าผ่าลงกลางเอิกซ้าย เจ็บคักลายลงหักแฟนเพิ่นอย่างงามหลายลาครับ เดินทางเข้าสู่สองล้านวิว นะครับภายในสองอาทิตย์ครับ อย่างงามหลายลา ครับในช่วงนี้ขอกลับเรียนเชิญนะครับท่านผู้นำหมู่บ้านนะครับกับเรียนเชิญทีมงานเจ้าภาพให้เป็นเกียรติในช่วงนี้นะครับคือเปิดงานในทีมงานครับ
เด็กขึ้นก่อน เด็ก เด็กก็เปิดซาวใช่ไหม ลูกหลานของเจ้าภาพ ที่จะแสดงออก เพื่อให้ เป็นเกียรติและให้พี่น้องของเราได้ชมนะครับในคืนนี้ ลูกหลานของคุณพ่อ สงวน ลูกหลานของคุณแม่ปัสสา เชิญหลังเชิญขึ้นมาด้านหน้าเวทีนะเข้าเข้าเข้าด้านข้าง ที่เตรียมตัวไปแล้วนะครับเพื่อจะแสดงออก ด้านหน้าเวทีให้พี่น้องของเราได้ชม ขึ้นเลยครับลูกๆขึ้นขึ้นข้างบนเลย ก็เป็นลูกๆหลานๆ ของคุณแม่ปัสสาของคุณพ่อสงวนนะครับผู้ล่วงลับ มีความปรารถนาดี ที่จะมาแสดงให้พี่น้องของเราได้ชมเพื่อการแสดงออกในด้านหน้าเวที ส่วนจะเป็นแสดงเรื่องอะไร และก็เพลงอะไรนั้นเดี๋ยวค่อยรับชมและรับฟังตามลำดับต่อไป ขอสาวด้วยครับ จำมาเด้อลูกหลานผู้ใดก็ได้ เล่นจบแล้วอย่าให้ลงมาซื่อๆเด้ <laughs> รางวัลน้อยๆรางวัลหลายๆก็ให้ด้านหน้าเวทีได้นะครับเดี๋ยวให้แสดงจบก่อนเด้อค่อยให้ <laughs> ให้แสดงจบก่อน การจะให้รางวัลเนี่ยให้จบก่อนเด้อจบการแสดงเดี๋ยวสิขาดจังหวะขาดตอน อ่าเชิญ
บิดจนลูกแตกก็แดกกูไม่ได้สจก๊อฟจัดให้
สารวัตรแจ๊บตามไป ชวนแม่หนวลน้องมาซ้อนมอไซค์ชวนแม่หนวลน้องมาซ้อนมอไซค์เธอจะไปที่ใดไม่ว่าไกลไกลเธอจะไปที่ใดไม่ว่าไกลไกลสัญญาว่าพี่จะรีบไปรับรองว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาซ้อนมอไซค์แค่น้องมาซ้อนมอไซค์
เบิ้ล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 
น้องซ้อนพี่เบียร์น้องซ้อนพี่เบียร์น้องซ้อนพี่เบียร์น้องซ้อนพี่บิด
เบิ้ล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 
น้องซ้อนพี่เบียร์น้องซ้อนพี่บิดน้องซ้อนพี่เบียร์น้องซ้อนพี่
เรียกพี่แวนเรียกพี่วิธีไบเกอร์เป่าขับแป๊บบิดกว่าไรเดอร์ชอบความแรงแต่ไม่ใช่ไรเดอร์อยากขับตามกูเดี๋ยวเห็นไฟไทเกอร์ไฟโปรเจคเตอร์เจอกูได้พบกับบัมแบมโบเสียงท่อกูยังกับปืนแรมโบ้จุดนัดพบกูอยู่ปั๊มเอสโซเด็กร้องเย็ดโนเทสโก้โลตัสถ้าเธออยากซิ่งเธออย่าลืมโทรนัดเบิร์นยางรอบเธอให้ไปรูปโดนัทโนสนโนแค่โนเบโนคลัสเกียร์อัตโนมัติ
ชวนแม่หนุนน้องมาซ้อนมอไซค์ชวนแม่หนุนน้องมาซ้อนมอไซค์เธอจะไปที่ใด ไม่ว่าไกลไกลเธอจะไปที่ใดไม่ว่าไกลไกลสัญญาว่าพี่จะรีบไปรับรองว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาสอนมอไซค์แค่น้องมาสอนมอไซค์
เบิ้ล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 
น้องสอนพี่เบียร์น้องสอนพี่เบียร์น้องสอนพี่เบียร์น้องสอนพี่บิด
เบิ้ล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 
น้องสอนพี่เบียร์น้องสอนพี่บิดน้องสอนพี่เบียร์น้องสอนพี่แกน้องแรงเทียบเจ็ดลูกหกเจ็ดนี่สี่วาวยัดชักเจ็ดล้ออาก้อนบิดสุดปลอน้องสอนป่ะเว้แม่บ้านไม่โครงไก่อะไรใส่สุดส่งสุรตานกัดสะบัดแม่งนี่เสี้ยวชกแกนดำตึงจัดเปล่าน้องสาวหน้าพี่ไม่หล่อแต่ท่อพี่โคตรดังกอดกอดแน่นแน่นนะน้องไม่ผิดหวังหมอบตามโต้ลงขาพี่หนีบทางเป้าน้องติดบอลนมน้องติดหลังชวนแม่หนุนน้องมาซ้อนมอไซค์ชวนแม่หนุนน้องมาซ้อนมอไซค์เธอจะไปที่ใดไม่ว่าไกลไกลเธอจะไปที่ใดไม่ว่าไกลไกลสัญญาว่าพี่จะรีบไปรับรองว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาสอนมอไซค์แค่น้องมาสอนมอไซค์
จะพาไปซิ่งจริงหรือเปล่า จะพาไปฟินจริงปะคะ ตอนอยู่กับหนูพี่สับสนอยู่บนถนนพี่สับลอยน้องตั้งตาคอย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 พี่ขับมา
เบิ้ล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 
น้องสอนพี่เบียร์น้องสอนพี่เบียร์น้องสอนพี่เบียร์น้องสอนพี่บิด
เบิ้ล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 
น้องสอนพี่เบียร์น้องสอนพี่บิดน้องสอนพี่เบียร์น้องสอนพี่
นี่มักอีหลีไอายพาไปยาวมีบุญบันไดก็ฟ้อนกันซอเศร้าซอเศร้าไอ้ซอเศร้าซอเศร้าวัดบ่เขาเราบ่ขาดวัดบ่ใส่บิดมอไซค์ก็หัวซิกเนเจอร์ฟัดแอนฟิเลียดบ่อยน้องคอยเกอเด้อไอเด้อน้องสิขอสอนไทยสิขอ สอนไทย
บิดเข้าป่าบิดเข้าเขาบิดทุกสุกแล้วก็บิดทุกเสาบิดไฮโลบิดลูกเต๋าบิดปลาทูแล้วก็บิดปลาเก๋าบิดกระบะบิดกระบือเจอจ่าเฉยแล้วก็บิดกระพือบิดบอท็อกแล้วหน้ายังตึงบิดแล้วรวยสวยแล้วชอตี้ชอตี้ sorry sorry จะบิดกระบวตำรวจก็บิดคนนั้นก็บิดคนนู้นก็บิดเดี๋ยวพาไปบิดแล้วเข้าชวนแม่หนุนน้องมาซ้อนมอไซค์ชวนแม่หนุนน้องมาซ้อนมอไซค์เธอจะไปที่ใดไม่ว่าไกลไกลเธอจะไปที่ใดไม่ว่าไกลไกลสัญญาว่าพี่จะรีบไปรับรองว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาซ้อนมอไซค์แค่น้องมาซ้อนมอไซค์
จะพาไปซิ่งนะจริงหรือเปล่า จะพาไปฟินนะจริงปะคะ ตอนอยู่กับหนูพี่สับสนอยู่บนถนนพี่สับลอยน้องตั้งตาคอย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 พี่ขับมา
เบิ้ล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 
น้องสอนพี่เบียร์น้องสอนพี่เบียร์น้องสอนพี่เบียร์น้องสอนพี่บิด
เบิ้ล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 
น้องสอนพี่เบียร์น้องสอนพี่บิดน้องสอนพี่เบียร์น้องสอนพี่บิดบิดได้หมดทุนหัวถ้ามีผัวเด็กแหวนล่ะ